นุ่นสำนักข่าวอิสราล่าสุดตอนนี้มีภาพ ประเสริฐจันทระรวงทองถ่ายรูปคู่กับเบนสมิธ
คืออีเบนสมิธนี่มันถ่ายกับทุกคน
เออ
ฉันถามมาแล้วมันถ่ายกับทุกคนเพราะว่ามันมาเมืองไทยมันเป็นล็อบบี้ยิสต์ไง
เออ
แล้วมันเนี่ยมันไม่ได้อยากได้สัญชาติเขมรมันอยากได้สัมภาษณ์สัญชาติไทยแล้วมันขออนุทินสองครั้งอนุทินไม่ให้
เออ ไม่ให้
เพราะฉะนั้นอนุทินจะไปมูมูกี่วัดกี่วัดไม่เรื่องของเขาเขาชอบมูเหมือนเราเราชอบเราเราเหมือนเหมือนเราชอบดื่มอ่ะเราจะไปดื่มแล้วเราก็เรื่องของเรา
อ่า เออเงินเรา
เงินเราเขาจะไปมูที่ไหนก็เรื่องของเขาเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวมันไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
เออ อืม
เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เขาไม่ได้ทำลายชาติด้วย
เออแล้วไม่มีใครสามารถที่จะไปฟ้องศาลรัฐได้ว่าศาลรัฐครับก็รัฐท่านท่านนายกรัฐมนตรีตอนสมัยเป็นมหาดไทยเนี่ยท่านไปมูค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมฮะ
มีไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์
เออเออท่านนะท่านท่านท่านเนี่ยพระเต็มเลยแล้วท่านนั้นสวดเขมรได้ด้วยอ่ะมันผิดไหมฮะ
เออ เออ เออพอโซคาเบิร์ตนั่นไงเห็นไหมพูดเราอ่านมาพูดภาษาเดียวกับฮุนเซนแล้ว
อันน่ะ เออ เออพ่อแกไปนอนห้องสีชมพูในบ้านฮุนเซนน่ะ เออแต่ฉันแปลกใจมากนะค่อยนอนในบ้านนะคนอื่นค่อยนอนบังกะโลหลังเล็กหลังบังกะโลไม่ใช่หลังเล็กคือหลังหนึ่งเลยนะเป็นบังกะโลบ้านบ้านเขาที่ที่พนมเปญอ่ะ
เออ อ๋อ อ่า
สระแม่น้ำโตๆอ่ะแล้วบ้านหลังโตๆอ่ะเขาจะมีบ้านบ้านน้อยบ้านเอาไว้รับรองแขกอะนะ
อืม อ่า
บางท่านน่ะนอนที่นั่นนะฮะ ห้องใหญ่นะก็จะเป็นเข้าไปก็มี
อืม
living ใช่ไหมฮะแล้วก็มีห้องนอนสองห้องนอนแล้วก็มีห้องทานข้าวเอ่อห้องน้ำส่วนตัวมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันเนี้ยอันเนี้ยเขาจะมีแบบ
อืม อืม
เขาเป็นเซตหนึ่งเฮ้ยแต่อันนี้ไปนอนบ้านใหญ่ว่ะฉันงงมากฉันจะจะ
อ้าวเขาเขาเล็งแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นนายกไงจะได้มีความประทับใจ
ไม่ไม่พูดไม่พูดถึงตอนทักษิณหนีไปแล้วไปนอนที่ห้องสีชมพูอ่ะ
อืม อืม
เออฉันยังงงมากเลยนะเพราะปกติเขาจะรับแขกที่แบบว่าบังกะโล
อืม
เออจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่ารำคาญหน่อยนะเพราะไอ้นี่ชอบเดินเข้าไปเยี่ยมเออ
อ่า
เออมาเล่นกันไหมอ่ะมาเล่นมาเล่นเฮียเฮียมาเล่นกัน ทั้งวันทุกวัน
อืม <laughs> นี่นี่นี่อ่านี่
อ่า
ขอบคุณสำนักข่าวอิสิรา
ประเสร ฐจันทละรวงทอง
อ่า แล้ว นักข่าวอิสราเนี่ยนะ เขาก็ยกหูไปถามคุณประเสริฐว่า
ค่ะคุณประเสริฐคะ
คุณประเสริฐคะอันนี้งานอะไร
ค่ะ
เคยเคยถ่ายรูปกับเบนสมิธด้วยใช่ไหมคุณประเสริฐ
ตาข้างหลังอะตาข้างหลังอะตาข้างหลังอะไร
กระทรวงดีอี
กระทรวงดีอี
อา
ถ่ายในก่ระทรวงถ่ายกันในกระทรว
เออ
ง
นะ
ถ่ายกันในกระทรวงเจิบเจิบเห็นไหมพอมีพระบรมฉายาลักษณ์ซ้ายขวาไงแล้วตรงกลางตรงกลางมีกระทรวงดีอ่ะแล้วก็มีไอเนี่ยอ่ะมีกระโปรงอ่ะกระโปรงพันโต๊ะอ่ะ
เออ อ่า โลโก้กระทรวงตากระทรวง อืมอืม
นะ มีตรากระทรวงไหนเบนสมิธคนไหนอะคะ
นะคนอยู่ติดกับ
เบนสมิธคือฝรั่งคนเดียว
อยู่ตัวสูงสูงนั่นน่ะอยู่
และคนเสื้อชมพูลายขวางนั่นคือใครคะ
ด็อกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์
ห้ามใส่เสื้อตัวนี้อีกนะโกรธเลยนะรองเท้าก็ด้วยนะอ่าดรนฤมลนะอ่าถัดไปก็คือเบนสมิธแต่เบนสมิธเป็นใครคะ
อ่า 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 เป็นน่าจะเป็นข้าราชการในกระทรวงผู้บริหารกระทรวง
และถือถือเล่มน้ำเงินนี่ถืออะไรคะเหมือนกับมีการเซ็นอะไรกัน
เหมือนกับ เซ็นอาโครงการอะไรกันแบบนี้แหละ
เซ็นอะไรกันใช่ไหมฮะสองคนนี้ใช่ไหมสองคนตรงกลางใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
สองคนตรงกลางเป็นใครคะ
เป็นบริษัทคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วคนที่เสื้อเทายืนยืนยกไหล่นั่นคือประเสริฐจันทรวงทอง
ประเสริฐจันทระรวงทองนะอ่า
ทุ่งเอ๋ยทุ่งหลวงทองอ่า
ทุ่งหลวงทอง <laughs> นะคือคือนักข่าวอิสราเนี่ยเขาก็เมื่อพอดีอ่านมาพอดีนะจำได้คร่าวๆว่าเขาก็เขาก็
ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับบริษัทสิงคโปร์
เอ อเกี่ยวกับเรื่องระบบคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะเออ
เอ่อ เทคโนโลยีอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วประเสริฐเขาบอกว่าเออเดี๋ยวขอนึกก่อนนะจำไม่ได้แล้วมันงานอะไรอะไรเงี้ยนะ
บ้า
แล้วเขาก็ถามว่าอ่ะแล้วคุณธรรมนัสกับดรนฤมลเนี่ยมาในฐานะอะไรคุณประเสริฐบอก ผมก็นึกไม่ออกเลยจริงๆว่า
ตอนนั้นคุณนฤมลร่วมรัฐบาลแล้วหรือยังภาพนี้ต้องบอกวันเดือนปีกล้าทำเพิ่งเข้าไปใช่ไหมล่ะ
เออ อืม อืม
เออกล้าทำเข้าไปคุณนฤมลเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ทำให้ฝ่ายนี้ยี่สิบคนของคุณธรรมนัสเนี่ยเข้าไปอยู่กับกล้าทำไง
อ่าอ่าอ่าตอนที่ลุง
ใช่ไหมล่ะต้องถามว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลแล้วหรือยังถ้าเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยตอนนั้นรัฐมนตรีรัฐมนตรีนฤมลเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และไปยุ่งอะไรกับกระทรวงดีอีกะหรือว่าเป็นการทำเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรกะ
อืม อ่า
ใช่ไหมกะ
ใช่
อ่าแล้วตอนนั้นตอนนั้นตอนใส่ไทยเขียวไทยเขียวนี่เกษตรเห็นไหมคะ
อ่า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 
ที่ปรึกษาที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเพราะฉะนั้นไทยเขียวเพราะฉะนั้นตรงนี้
อ่าประธานที่ปรึกษา อืม
คุณนายเขาต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแล้วใช่ไหมคะอ่าแล้วเขาก็ไปแล้วพี่เบนสมิธเกี่ยวอะไรคะ
อืม อ่า
อ่า พี่เบนสมิธนั้นมาทำไม
อ๋อ คนคนที่ถือแฟ้มเนี่ยนะเป็นปลัดกระทรวง
จ้า พี่ประหลัดพี่ประหลัด
ปลัดปลัดกระทรวงดีอี
ข้างๆข้างๆผมพี่ประเสริฐเป็นพี่ประหลัด
อ่า
พี่ประหลัดนะพี่ประหลัด
อ่า
อ่าแล้วพี่ประหลัดแล้วก็เป็นเป็นสิงคโปร์
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็เป็นเบนสมิธแล้วเบนสมิธมาทำไมมาทำไมมาทำไมยายจ๊ะแต่มาทำไม
ใช่ นี่นะอ่าผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังนายประเสริฐ นะอดีตรัฐมนตรีดีอีในขณะนั้นขอยืนยันข้อเท็จจริงนายประเสริฐเบื้องต้นบอกว่าจำไม่ได้ นักข่าวก็เลยส่งภาพไปให้ดู
ห้า
นายประเสริฐเห็นภาพและตอบว่าไอ้เท่าที่จำได้เป็นภาพจริงนะไม่ใช่ภาพตัดต่อนะมีปลัดกระทรวงเป็นผู้ลงนามกับทางตัวแทนบริษัทสิงคโปร์ส่วนร้อยเอกธรรมนัสและศาสตราจารย์นฤมลและนายเบนสมิธมาร่วมงานในฐานะอะไร ไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้เป็นคนเชิญแต่ตนเองคือนายประเสริฐเนี่ยบอกว่าผมแค่ไปร่วมเป็นสักขีพยานในงานเท่านั้นนะอ่า
พี่กองจำได้ไหมที่วันนั้นพี่ไปทำข่าวให้พี่กองอ่ะที่พี่บอกพี่กองอย่าเพิ่งปล่อยข่าวนี้ออกไปอ่ะวันนี้ปล่อยได้เลย
อืม
อืม
เออนี่แหละนะแล้วแล้วนี่ไงแล้วยังไงแล้วถ่ายรูปกับเบนสมิธแล้วยังไงเออ
ก็นี่ไงงานนี้ไงที่ที่พี่ไปทำข่าวนี่ไงงานนี้ไงงานนี้ไงงานนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงงานนี้ไงงานนี้ไง
เออ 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 อื ม
เลยได้เลย
เออเออ
งานนี้ไงงานนี้ไงอืม นี่นะคะเป็นข่าวมาแล้วนะคะเป็นข่าวออกมาแล้วนะคะ ภาพถ่ายพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวงดี อี กับบริษัทสิงคโปร์ค่ะเป็นการหาผู้เชี่ยวชาญ ไอ ที ห้าร้อยคน ทำศูนย์การเงินดิจิตอ
อ๋อ
ล ชัดชัดจ้า
รองรับไอ้เงินเงินหมื่นใช่ไหมอ่า
เอ อเออ ในสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน
อืม
ในสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินค่ะก่อนที่ชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีคนปัจจุบันสั่งยกเลิกข้อพิรุธเพราะพบข้อพิรุธหลายประการค่ะแล้วคุณธรรมนัสคุณนฤมลคุณเบนสมิธให้เกียรติร่วมถ่ายภาพเป็นสักขีพยานสักขีแม่ปิง
ปิง <laughs> โอ้นี่ต้องต้องขอบคุณได้รับเกียรติจากเบนสมิธเลยเหรอ
แล้วอิสลาเนี่ยนะคะพอเขาได้ภาพนี้มาจำไว้เลยที่สั่งน้องทุกคนเลยจำไว้เลยนะ เราต้องมีโปรแกรมตรวจสอบว่า เอ ไอ หรือเปล่าไม่ใช่ เอ ไอ
อืม
ตรวจแล้วไม่ใช่ เอ ไอ ด้านคุณประเสริฐก็ยืนยันว่าเป็นภาพจริงค่ะอันนี้เหตุหลังจากที่ข่าวเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีนี้คุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรี ดี อี ได้สั่งยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวง ดี อี กับบริษัท Prime of Prime Prime Opportunity Fund วี ซี ซี Prime Opportunity Fund วี ซี ซี จากสิงคโปร์เนื่องจากพบข้อพิรุธและปัญหาหลายประการรวมถึงความไม่โปร่งใสในกระบวนการจัดทำและการนำไปใช้ประโยชน์ที่อาจนำไปสู่ความเสียหายชัยชนก เปลี่ยนเกม
อ่า
ยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ที่ยืนกันอยู่เนี่ยชัยชนกยกเลิก ล่าสุดสำนักข่าวอิสลาก็ได้รับมอบภาพถ่ายนี้มาเจ้าคนเอาไปให้ค่ะ
อ่ามีคนเอาไป
เขาใช้คำว่าได้รับมอบภาพถ่ายนี้มา
ไม่ได้ไปหามาเองนะ
เออเป็นการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู อย่างที่กล่าวไปนะเป็นการลงบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกเจ็ด ตัวแทนกระทรวง ดี อี ที่ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้คือศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงในขณะนั้นปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นประธานกลตอ้าวเฮ้ยฮา
เอ้ ย
ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นประธานกลต ภาพถ่ายดังกล่าวมีนายประเสริฐจันทระรวงทองรัฐมนตรีดีอีในเวลานั้นและคุณธรรมนัสซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วงรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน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 อดีตนายกรัฐมนตรีศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์เป็นผู้แทนการค้าไทยและเบนจามินเบนสมิธร่วมถ่ายเป็นสักขีพยาน สำนักข่าวอิสราก็ใช้โปรแกรมนะคะตรวจสอบว่าภาพนี้เป็นเป็นภาพ เอ ไอ หรือไม่ก็พบว่าไม่ใช่ถามคุณประเสริฐคุณประเสริฐก็ยืนยันว่าภาพจริงแต่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรอะไรถึงจำไม่ได้ทำไมถึงจำไม่ได้ เมื่อนักข่าวส่งภาพถ่ายให้ดูประเสริฐบอกว่าเท่าที่จำได้เป็นภาพจริงปลัดเป็นคนลงนามเอ้าฮ่า ปลัดเป็นคนลงนามกับตัวแทนสิงคโปร์ส่วนคุณธรรมนัสกับคุณนฤมลและคุณสมิธเนี่ยเบนสมิธมาร่วมงานในฐานะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน แกเป็นอัลไซน์นะเพราะว่าแกไม่ได้เป็นคนเชิญ ไม่ได้เป็นคนเชิญด้วยนะเป็นการเข้าร่วมเป็นสักขีพยานรายละเอียด
อ่า
เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เนี่ยที่อ้างว่ามีข้อพิรุธเนี่ยจะขอไปตรวจสอบก่อนก่อนที่จะสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งฉันมีข้อพิรุธทั้งหมด ฉันไปทำข่าวนี้มาด้วยตัวฉันเองข้อพิรุธใน เอ็ม โอ ยู ทั้งหมดอยู่ในมือพี่ก้องแล้ว เดี๋ยววันนี้แนวหน้าออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท แนวหน้า ดอท คอม จะเปิดเผยข้อพิรุธทั้งหมดใน เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ที่ชัยชนกไปเจอข้อพิรุธแล้วยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้
อืม
และพี่ประเสริฐเนี่ยนะขาข้างหนึ่งเนี่ยไปแตะอยู่ที่หน้าลูกกรงนะเออ พี่ประเสริฐเนี่ยนะ
แล้วตัวเองเป็นรัฐมนตรีบอกไม่รู้เรื่องอะไรเขาไปเป็นสักขีพยานเฉย
เดี๋ยวอย่ามาว่าลุงป้อมฉันไม่รู้อีกนะเธอไม่รู้อีกคนหนึ่งเออล่าสุดจ้ะล่าสุดได้ก่อนปิดรายการนะ
ๆอ่า